นะ สำหรับน้อยเรา ให้ไปแล้ว ต่อไปมาพูดถึงรัฐบาล ใครจำได้มั่งอาจารย์ให้เด่นตัวไหน นะตัวเด่นเนี่ยยังไม่หลุดนะมายาวๆมาหลายเดือน สามเดือนแล้ว สามเดือนหกงวดแล้ว นะ แต่เอามาโชว์อยู่สี่งวดเพราะว่าช่วงนั้น จะเอาไปทำใส่ใบที่มีรูปของอาจารย์ ไอชุดนี้อาจารย์เอามาใส่ในชุดใบฟ้านะครับ ใครใครเห็นตัวเด่นมั่งนะพิมพ์ในลงในในเฟซอยู่ นะครับ นะเดี๋ยวทวนอีกครั้งหนึ่งมีคนเห็นไหม นะให้เดี๋ยวให้เป็นไกด์ นะบางคนก็เห็นนะพิมพ์หกและแปดคือตัวเด่น นะ คือ หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ หก นะ หก เอ็กซ์ นะหลักสิบหรือมาหลักหน่วยได้ ขณะเดียวกันก็ แปด เอ็กซ์ เอ็กซ์ แปด ก็แทนค่านะครับหาแทนค่าลงในตัวสมการ x นะใครจำได้ไลฟ์สดครั้งก่อนอาจารย์ให้สมการ x ไปสามสูตร ใครจำได้มั้งเนาะ สมการ x หลักหน่วยให้ไปสามสูตรนะ ใครแทนค่าไปบ้างแล้ว วันนี้จะมาเฉลย นะครับอาจารย์พอมีสัญญาณนะ ก็เป็นเพราะเฟซของเจ้าทะแล้วคุณพรสวรรค์นะ ทุกคนมีพรมีสัญญาณอยู่ไหม เน็ตมันหมด speed หรือเปล่าใช้เติมเงินหรือรายเดือน นะ รีบเติมเงินเลยไม่งั้นก็ปิดปิดปิดเน็ตไว้ก่อนแล้วก็เปิดอีกนะมันสัญญาณมันก็จะได้ชัด นะครับสัญญาณจะได้ชัด อันนี้นะทวนนะหาสมการ นะ หาสมการแต่วันนี้นะอาจารย์เอาเด่นนะนะ สังเกตจากชุดสามตัวอาจารย์ให้ไปหลักละสองหางน้อยลงเลย หกเน้นไปสองหางแปด จัดหนักไปสองหางเออน้อยนะทุกคน อืม ถ้าเป็นตัวไหนนะ ใครดูไลฟ์สดอาจารย์อาจารย์ให้สมการ x ไปแล้ว นะจำได้ไหมเนาะ สัญญาณชัดค่ะนะเนาะทุกคนก็สัญญาณชัด นะแชร์ไปไปดูแล้วย้อนหลังเด้อแชร์ไปเฟซตัวเอง เอ๊ะไหมขึ้นไหม เครื่องไลฟ์ไม่ขึ้น ขึ้นอยู่ โอเคเครื่องนี้ หรือเครื่องไลฟ์ก็โอเคเนาะเห็นรอบออยู่คุณสุภาพรรอบอ นะ โอเค จะดูจะดู lottery ก่อนหรือว่าจะดูชุด ดู ชุดเต็มเนาะ นะครับอ่า ชี้เห็นแล้วเนาะ อ่าเดี๋ยวหาค่าสมการ x เนาะทุกคน คือตัวนี้ อ่า เดี๋ยวสมการ x นะครับ เดี๋ยวก็คือตัวนี้ ปั๊บ เอ้าผิดอันนี้หนึ่งกรกฎาคม เออถูกนี่วะกรกฎาคมถูกแล้ว เห็นไหม อาจารย์ทำไมเอาสี่หางชุดสามตัวเพราะเน้นไป หกอยู่สองหางนะครับ และ แปดไปสองหางที่เน้นเด้อ หลักร้อยเป็นเจ็ด ที่อาจารย์บอกให้หา lottery เห็นไหมทุกคน ถ้าคนมีกึ๋นพอเนาะอาจารย์อยากเข้ากลุ่มเข้ากลุ่มแล้วฉันไม่รู้จะพูดยังไงทุกคน ชื่อกลุ่มอาจารย์ก็บอกอยู่อยู่ข้างล่างเห็นไหมใต้ใต้หวยใบฟ้านะ ชื่อกลุ่มก็บอกอยู่ไอ้มีกึ๋นนิดหนึ่งเนาะ ถึงไม่อยากบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเข้าไอ้พวกนั่นจะกลุ่มมิจฉาชีพจะไปเข้าด้วย ไงก็เขียนบอกอยู่ไหมอืมก็มีกึ๋นนะไหม นี่คือ รัฐบาลนะครับหวยใบฟ้าพารวยประจำวันเสาร์ที่หนึ่งกรกฎาคมหกหกนะครับ ออกวันเสาร์ขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนแปดนะ เด่นหกและแปด อ่ะตามนี้ เออ มักบ่พี่น้อง จักมักบ่มักแล้วจัดให้เบิ่งอยู่อ่ะใครอยากเห็นตัวจัด ใครอยากเห็นตัวจัดปั๊บ จำมาได้ไหมชุดสามตัว นะครับอาจารย์ไม่ซื้อชุดสองใบนะมีแต่ห้าใบทั้งนั้นนะ เห็นไหม หลักร้อยนะเราหาได้นะเพราะ ไปเอาเมื่อวานนะครับที่สนามบินน้ำ เห็นไหม นะ ตัวที่อาจารย์บอกว่าจะอั้นนะ นะอาจารย์กลับไป ที่บอกไปวันนั้นแหละอันนี้จัดให้ดูเด้อพี่น้อง หมักกลับไปหา เดี๋ยวว่าโอ้ย อั้นค่ะอาจารย์อั้นค่ะเพราะอาจารย์ให้วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะหวยออกวันที่หนึ่งเด้อ <laughs> เออ ให้ก่อนไหม ประมาณนี้นะครับ สัมเปิดแท่งนะให้เบิ้งให้เรียนให้เบิ้งน้ำแบบนี้จักสิว่าจังใด อยากให้คิดแม้พี่น้อง อยากให้คิดว่า จะไม่ลองสักห้าบาทสิบบาทเหรออาจารย์ซื้อหางละสิบห้าใบประมาณนี้ไหม มันเป็นเงินเท่าไหร่นะนะ เราจะไม่ลองเบิ้งในบ่ขนาดเพิ่นยังเหรียญอยู่ประมาณนี้เข้าใจบ่ ถ้าว่าอยากได้ตังค์ก็คือวิ่งได้ตังค์ทุกงวด นะ ถ้าทุนน้อยก็วิ่ง นะวิ่งบนวิ่งล่าง สามต่อสี่ต่อก็เล่นนะครับ ประมาณนี้แหละ นะ คงจะเห็นคงจะชัดแล้วเนาะนะ ให้ดู จนหมดเปลือกแล้วนะครับ จนหมดเปลือกแล้ว นะเพราะนั้นของแท้กรกสินอยู่เพจนี้เท่านั้นนะครับเพจออกกรพลังเลขนำโชค นะ ไปเห็นในกลุ่มต่างๆ อาจเขาเอาไปหรือยังไงเราก็ไม่รู้ <laughs> เออนะครับเพราะฉะนั้นก็เพจนี้ให้ติดตามนะ นะรอไลฟ์สดก็ประมาณเวลานี้นะครับเที่ยงทุกๆวัน นะครับนะประมาณนี้แหละ เนาะทุกคน นะ น่าจะโอเคอยู่เนาะ เห็นไหม นะประมาณนี้นะวันนี้วันวันพุธ วันศุกร์หรือ พรุ่งนี้ก็ไม่แน่นะครับอาจจะมาไลฟ์หวยไอ้ ฮานอยนะครับก็ให้ให้ติดตามนี่แหละให้ติดตาม ให้ติดตามเพจนี้นะครับช่วงเที่ยงก็จะได้มา